Asics Novablast 5 ครับ รองเท้าในตระกูล Novablast จากทาง Asics นะครับ เป็นรองเท้าที่อยู่ในกลุ่ม category ของการเป็นรองเท้า Daily Trainer เนาะก็คือเป็นรองเท้าที่เราสามารถหยิบจับมาใส่ได้ในการฝึกซ้อมในทุกๆวันนั่นเองนะครับ ซึ่งรองเท้าประเภทนี้นี่แหละที่จะถือได้ว่าเป็นรองเท้าม้างานนะครับสำหรับการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการวิ่งการเก็บ mileage ของเราเป็นหลักเลยนะครับ และรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น Asics Novablast 5 ครับเป็นการเดินทางมาในรุ่นที่ 5 แล้วนะครับจากรองเท้าในตระกูล Novablast ทั้งหมดนะครับ และในรุ่นที่ 5 นี้เนี่ยทาง Asics เนี่ยได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับจูนมาอย่างมากมายเลยครับ จนทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยครับเป็นหนึ่งในรองเท้า Daily Trainer ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดในตลาดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยทางแบรนด์นะครับไม่ได้มีการจัดส่งให้ผมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ความเห็นทั้งหมดของผมในคลิปวิดีโอนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลของผมเองทั้งหมดนะครับทางแบรนด์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับโอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวสเปคของตัวรองเท้ากันก่อนเลยครับ ตัวสเปคของเจ้า Asics Novablast 5 นะครับ ส้นเท้าเนี่ยเขาให้มาแบบ 40.5 เลยครับ ถือว่าเต็ม stack มากครับ ปลายเท้าเนี่ยอยู่ที่ 32.5มิลลิเมตรนะครับ drop โดยรวมของเท้าคู่นี้เนี่ยมี drop อยู่ที่ 8มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ในไซส์ 8 UK เนี่ยเขามาพร้อมกับน้ำหนักชั่งจริงนะครับ 239 กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่กลางๆค่อนมาทางเบานะครับสำหรับการเป็นรองเท้า Daily Trainer ในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ โดยวัสดุหน้าผ้าของเจ้า Asics Novablast 5 รุ่นนี้นะครับ เขาใช้วัสดุเป็น Engineer Jacquard Mesh นะครับ เป็นผ้า Jacquard Mesh นั่นแหละที่เราคุ้นเคยกันดีจากทาง Asics นะครับ ซึ่งในเจ้าตัว Asics Novablast 5 เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าการระบายอากาศของเจ้าหน้าผ้าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีขึ้นจากเจ้า Asics Novablast 4 ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่มีการระบายอากาศที่ดีอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะผมถือว่าเป็นการระบายอากาศที่แบบกลางๆนะครับ มีอาการที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกร้อนเท้าบ้างนะครับ เวลาที่วิ่งในรองเท้าคู่นี้เนาะเพราะว่าหน้าผ้าของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้โปร่งโล่งอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสบายเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้การ pad เนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลยบริเวณส้นเท้าเนี่ยเราเห็นได้ว่าเขา pad มาบริเวณข้อเท้าเนี่ยค่อนข้างหนามากๆนะครับถ้าเราเห็นเนี่ยแล้วก็ heel counter เนี่ยค่อนข้างเป็นทรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการล็อกกระชับ heel counter ของหน้าผ้าตัวนี้เนี่ยผมว่าให้การล็อกกระชับ heel counter ที่ค่อนข้างดี ตลอดจนช่วง midfoot หรือปลายเท้าเนี่ยเป็นการล็อกกระชับที่ผมถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ การที่หน้าผ้าฟอร์มเข้ากับรูปเท้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในส่วนของลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาให้เป็นลิ้นแบบนุ่มๆมานะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยมีเย็บติดเนาะ เป็นลิ้นนุ่มๆ มีการเจาะรูระบายอากาศบนช่วงลิ้นมาให้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ ลิ้นให้ความสบายในการสวมใส่นี่ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยบริเวณปลายเท้าตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาให้มาค่อนข้างกว้าง แล้วก็พื้นตรงนี้ไม่ได้กดต่ำมากขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยให้ step in comfort ให้ความสบายในการสวมใส่ ในช่วงของ upper เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเชือกรองเท้าครับก็เป็นเชือก standard ของ Asics เลย เชือกตัวนี้ให้ความยาวมาค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็มัดทบเดียวอยู่เนาะไม่ได้รู้สึกว่ามัดแล้วแบบมันคลายง่ายแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของระบบร้อยเชือกเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ค่อยชอบระบบร้อยเชือกแบบนี้เท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันไล่เชือกค่อนข้างยาก แล้วบางทีเราไล่แล้วเนี่ย พอเราปล่อยอ่ะมันก็จะแบบกลับลงไปอะครับทำให้เราต้องแบบ ใช้ความพยายามในการไล่เชือกกับเจ้าตัวนี้นิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าไล่ได้แล้วก็ผูกแน่นเนี่ยก็ให้ความกระชับที่ค่อนข้างดีมากนะครับในส่วนหน้าผ้าก็จะประมาณนี้ ในส่วนของพื้น midsole ครับพื้น midsole ของเจ้า Novablast 5เนี่ยมีการอัปเกรดโฟมใหม่นะครับรอบนี้เนี่ยทาง Asics เนี่ยให้มาเป็นโฟม FlyteFoam Blast Max นะครับซึ่ง FlyteFoam Blast Max เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นโฟมที่มี character ที่นุ่มยุบและเด้งนะครับ character ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะค่อนข้างมีความนุ่มยุบและเด้งจะไม่ได้มีความแบบ responsive จัดอะไรขนาดนั้นจริงๆมันจะมีจังหวะยุบนิดนึงเนาะแล้วค่อยคืนแรงนั่นเองแล้วก็เป็นการคืนแรงที่ผมว่ากำลังดีไม่ได้แบบคืนแรงแบบ responsive จัดๆอะไรมากมายเนาะเหมาะแล้วครับกับการที่เป็นรองเท้า Daily Trainer นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของการวิ่งเนี่ยเราจะไปพูดกันอีก part หนึ่งนะครับในส่วนของพื้นยางนะครับพื้นยางเนี่ยเขาให้เป็นยาง AHAR ครับ A5 นั่นเองเป็นยางคู่บุญของ Asics นะครับก็นี่ครับเป็น pattern ใหม่เหมือนเดิมเลยยางเป็นยางตัวเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นยางตัวเดิมครับการยึดเกาะในพื้นแห้งเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่ายางตัวนี้เนี่ยเมื่อมันเป็นยางเดิมครับมันมีปัญหากับการยึดเกาะในบริเวณที่มีพื้นเปียกนะครับเพราะว่าเป็นยางที่ค่อนข้างลื่นเลยเมื่อเราเจอแบบพื้นที่เปียกไปด้วยน้ำนะครับอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับส่วนความทนทานเจ้ายาง AHAR เนี่ยผมว่าความทนทานค่อนข้างดีมากนะครับคู่นี้ก็ 20-30 โลครับอาจจะยังไม่เห็นหรอกว่ามันทนไม่ทนนะครับแต่ว่าก็แสดงให้เห็นได้ประมาณหนึ่งว่ามันก็ไม่เป็นไรเลยนะครับในช่วงระยะประมาณนี้นั่นเองครับ โดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสนำเจ้า Asics Novablast 5 นะครับไปทำการทดสอบวิ่งมาเนาะก็ใช้ใน session Easy ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมีการทำ fartlek บ้างนิดๆหน่อยๆ ใช้ความเร็วกับมันบ้างเนาะซึ่ง feeling โดยรวมเนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับ feeling ของ Foam FlyteFoam Blast Max ในตัวนี้เนี่ยมี feel character ที่นุ่มยุบและก็มีการเด้งคืนแรงนั่นเองนะครับซึ่งพอเราเอามาใช้ในย่านความเร็ว Easy ทั่วๆไปของผมเนี่ยช่วงประมาณ5ครึ่ง6นะครับเป็น pace Easy จนถึง long run ผมเนี่ยผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับช่วง pace เนี้ยมากๆเลย มันให้ความสบายในการวิ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับเมื่อเราวิ่ง pace นี้รองเท้าเนี่ยเมื่อเราลงเท้าลงไปเนี่ยด้วยความที่เราอาจจะเห็นมัน rocker เนาะแต่ว่ามันไม่ได้เป็น character ที่กลิ้งอะไรมากมายเนาะเพราะว่าเราลงเท้าลงไปเนี่ยด้วยโฟมด้วยความที่โฟมมันค่อนข้างนุ่มเนี่ยมันจะยุบลงไปครับแล้วเราจะไม่ค่อยได้ประโยชน์จาก rocker ตรงนี้เท่าไหร่แต่มันจะเป็นลักษณะตึ๊บแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆซะมากกว่านั่นเองครับมันจะไม่ได้แบบกึกแล้วกิ๊กนะครับมันจะแบบจืดแล้วก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ความนุ่มสบายของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันทำให้เวลาเราวิ่งที่ pace แบบช่วง easy เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบสบายเท้ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัว upper ก็สบายเนาะโฟมที่ให้มาก็มีcharacter ที่นุ่มสบายอีกเช่นกันนะครับ พอเราวิ่ง easy แน่นอนเราจะได้รับความสบายอย่างเต็มที่รองเท้าให้การ support ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ใครไม่ชอบความหนาระดับ Superblast 2 เนี่ยอาจจะชอบความหนาของเจ้า Novablast character เนี่ยค่อนข้างมีความใกล้เคียงกัน อาจจะเรียกว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็น Baby Superblast 2 ได้หรือเปล่า ก็อันนี้แล้วแต่คนเนาะว่า เอ้ย เรารู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Superblast เนี่ยจะมีความที่แบบมันมีความเด้งที่ค่อนข้างดีดดีดกว่านี้ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีความ lively มากกว่าตัวนี้นิดนึงเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความแบบก็นุ่มๆ support ไปได้เรื่อยๆ วิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้หวือหวามากเช่นกันเหมือนเจ้าตัว Superblast แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอเราขยับ pace ขึ้นมาเป็น pace ช่วงทำความเร็วช่วงสักประมาณ 4 4ครึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ pace ที่เหมาะเท่าไหร่กับเจ้ารองเท้าคู่นี้ ถามว่าทำไม เพราะว่าด้วย character โฟมครับที่มันมีความนุ่มและมันยุบลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเรากดความเร็วอะครับเราจะค่อนข้างเสียแรงและเสียเวลากับการที่โฟมมันยุบลงไปแล้วมันค่อยๆเด้งคืน และการเด้งคืนของมันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเด้งคืนที่มัน responsive ขนาดนั้นนะมันการเด้งคืนแบบตึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเออซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราไปใช้ความเร็วอ่ะมันเป็นรองเท้าที่อาจจะไม่ได้รู้สึกสนุกมากนัก ถ้าเรานำคู่นี้ไปวิ่งความเร็ว แต่กลับกันพอเรามาวิ่งช่วง easy อ่ะเราว่ารองเท้ามันให้ความสบายที่ค่อนข้างดีมันพาเราไปได้เรื่อยๆ วิ่งค่อนข้างสบายนะครับ ลงเท้าเนี่ยผมว่าลงส้นก็ได้กลางเท้าก็ดีปลายเท้า work ครับ เป็นหนึ่งในรองเท้า Daily Trainer ที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าคุณเอารองเท้าคู่นี้มาวิ่ง Daily อ่ะคุณจะแบบ enjoy กับทุกๆ step ทุกๆก้าวที่คุณวิ่งออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากเล่นความเร็วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่แบบทำให้คุณสนุกกับการวิ่งได้มากมายอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็แน่นอนครับพอมันมาพร้อมกับแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยความมั่นคงในการลงเท้าอ่ะผมรู้สึกว่ามั่นคงค่อนข้างสูงมากลงแล้วแบบอยู่เลยแล้วก็ไปเลยนะครับความมั่นคงเนี่ยผมว่าดีมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอด้วยความที่แพลตฟอร์มมันกว้างอ่ะส่วนตัวแล้วอ่ะพอผมเห็นรองเท้าที่แพลตฟอร์มกว้างขนาดนี้ผมจะรู้สึกทันทีเลยว่ามันจะวิ่งในความเร็วไม่ค่อยสนุก ซึ่งมันมักจะเป็นอย่างนั้นทุกคู่ เพราะว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มมันกว้างครับ เมื่อมันแพลตฟอร์มกว้างครับ แน่นอนว่าตัวรองเท้าอ่ะเขาไม่ได้ดีไซน์มาให้เราทำความเร็วกับมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยจึงเหมาะมากๆครับกับการเอามาใช้เป็น daily use มากกว่าเนาะแบบวิ่งสบายๆเรื่อยๆ แล้วคุณจะ enjoy กับมันมากๆครับในส่วนของ sizing ครับก็แนะนำว่าสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลย แต่ใครใส่ตรงไซส์แล้วรู้สึกว่าช่วงปลายตรงนี้มันเหลือเยอะไปหน่อยอ่ะอาจจะพิจารณาลด 0.5 ครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้ไปลองดีกว่า เพราะว่าบางคนอ่ะผมเห็นใส่แล้วแบบช่วงปลายมันแอบเหลือเยอะไปเมื่อใส่ตรงไซส์นะครับอันนี้แนะนำให้ไปลองหน้าร้านได้เนาะเพราะว่าคู่นี้ก็น่าจะหาลองกันง่ายครับโดยสรุปครับสำหรับเจ้า Asics Novablast 5 นะครับก็รองเท้าคู่นี้ครับเป็นหนึ่งในรองเท้า Daily Trainer ที่ผมว่า มันตอบโจทย์มากๆนะ ถ้าใครต้องการที่แบบรองเท้า Daily Trainer คู่หนึ่งที่เอามาวิ่งเก็บ mileage วิ่งทุกๆวันวิ่งสบายๆครับ มันให้การ support ที่ดี มันให้ feel character ในการวิ่งที่นุ่มสบายนะครับ ซึ่งมันเหมาะแล้วแหละกับการที่เอาไว้ใช้วิ่ง daily ประจำวันเรื่อยๆเนาะเราไม่ได้ต้องการความเร็วจากรองเท้าคู่นี้นะครับ ส่วนใครอยากหารองเท้าที่ไปทำความเร็วเนี่ยอาจจะพิจารณาเป็นคู่อื่นในแบรนด์ Asics แทนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ายังมีคู่อื่นในแบรนด์ Asics อ่ะที่ถ้าเอามาใช้ทำความเร็วอ่ะผมว่าหนุกกว่าคู่นี้เยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาของเจ้า Asics Novablast 5 ครับ ก็คู่นี้เนี่ยจำหน่ายแล้วเนาะในราคา 5,200 บาทนะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างถือได้ว่าดีมากๆนะครับ ส่วนใครจะไปกดโค้ดยังไงลดเหลือ 4,000 กว่า อันนั้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ลองไปดูกันได้ครับ หาซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Asics Store ทุกสาขานะครับ แล้วก็ Asics Online Store ก็มีนะครับ หรือว่าร้านจำหน่ายรองเท้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ ส่วนใครลองเจ้า Novablast 5 แล้วเป็นไงครับ ก็ฝากคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย